កាយអើយកាយសំបាយកាយជីវិតមានតែខ្ញុំមិនសមមកបែរនោះចិត្តថាវាសង្សារសប្បាយផ្លិតលើអូឆ្នាំមានយ៉ាមកទឹកស្រីចោលដល់សបាមកប្រវានៅកំពុងធំបងទាំងកាយចិត្តជីវិតចិត្តនឹងស្រងតែមួយហើយចូលចង់មកអូលោកខ្ញុំមិនអាចដើរបានគេដើរត្រឡងតែនឹងក៏មកនៅសាងចិត្តគេនាងគេក្តៅតែមកផ្លែចាំក្នុងមួយស
อ๋อข้างในนะครับวันนี้เข้าข้างในนะครับผม
อ่าทีนี้ด้านในนะคะ
โอ้โห ละลานตา
ด้านในก็
ฝั่งไหนก่อน
จะดูเฟรมเหล็กก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับอันนี้เฟรมเหล็กนะครับ
เฟรมเหล็กที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นจี๊ปเมื่อสักครู่หน้าร้านแล้วก็มีจี๊ปเนาะแต่ตัวนี้เป็นจี๊ปชูรกี
ครับ อ๋อ
สีสวยมาก เป็นสีบรอนซ์เงิน
เนี่ยนะครับ
บรอนซ์บุหรี่เหมือนสีรถเลยค่ะ
ผมให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับ
อ่าคันนี้สวยสภาพดีสภาพกริบ
ส สสภาพกิฟเลยนะครับ
สภาพดีมากค่ะค่อยๆดูใช่ค่ะสวยมาก
อ๋ออันนี้คือจี๊ปอยู่ตรงนี้นะครับ
เงางามสวยมากค่ะ
เนี่ยครับ
ดูตัวคันเอ่อ ตัวก้านมันก้านคอ
นี่นะครับก้านก้านที่คอนะครับคือเงาวับ
จุดพับ
ตรงนี้
สวยมากค่ะ
คือตรงนี้พับตรงคอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เวลาพับตรงเนี้ยเราใช้หมุนเอา ลูกค้าไม่ต้องออกแรงเยอะเนี่ยค่ะเราหมุนเอา
อื ม
หมุนตรงนี้เอาแล้วก็พับลงมา
ครับผม
ส่วน shifter มือเนี่ย เปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่ะ เราก็ใช้แค่กดเอา
อ๋อ
ไม่ต้องบิดตัวเนี้
อ๋อครับผม
ยง่ายๆค่ะ
ครับเดี๋ยวดูเกียร์ด้านหลังหน่อยนะ
เกียร์ก็เป็นเหมือนเดิมที่บอกว่ารถญี่ปุ่น
ครับ
เกียร์ก็ต้องชิมาโน่
ครับผมนี่
แท้จากญี่ปุ่น ตัวนี้มีโช้คให้ด้วย นะคะมีโช้คให้ด้วย
ครับ
ก็จะมีความนุ่มนวล คันนี้สวยจริงๆ ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ถัดไปต่อจากจี๊ปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขยับให้นะคะ คันนี้เนี่ยก็สำหรับท่านที่เป็นสายแคมปิ้งอาจจะชอบนะคะ
อ๋อเนี่ยครับ
อ่า คันนี้ก็สีเขียวทหารเลยนะคะ สายแคมปิ้งอาจจะชอบ
เบาะเบาะด้วยนะเบาะก็
บอกเป็นลายทหารเลยค่ะ
แบบสวยอ่ะคือ
ใช่ ขนาดบันไดยังสีเหมือนกับตัวเฟรมเลยค่ะ
เออเนี่ย
อ่า บันไดที่ห้อยอยู่ใต้เบาะค่ะ
เนี่ยครับ
บันไดที่ห้อยอ่าใช่สีเขียวเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยครับอ๋อเนี่ยครับผมหาบันไดไม่เจอนะครับ
อ่าตัวนี้นะคะล้อจะเป็นล้อแม็ก
เนี่ยครับล้อแม็กนะ
สภาพกริบเหมือนกันค่ะวิธีดูก็คือดูพวกจุดหัวน็อตมีความแวววาว
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะตัวที่เป็นน็อตต่างๆที่ลองค่อยๆขึ้นมาดูข้างบนอ่า
โอเคครับ นี่นะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
อ่า นะคะ อ่ะแล้วก็ดูด้านหลัง ตัวนี้น่ารักค่ะมีตะแกรงหลังให้ด้วย
นี่นะครับตะแกรงหลังนะครับ
สำหรับสายแคมปิ้งแต่บอกก่อนนะคะตัวนี้เป็นเฟรมเหล็ก ถ้าจะยกเคลื่อนย้ายสลับไปเที่ยวก็ต้องคุณผู้ชายแข็งแรงหน่อยเนาะ
ก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับผม
อ่าก็ประมาณยี่สิบโล
โอ้โห
สิบแปดสิบแปดถึงยี่สิบโล
โอ้โหหนักเหมือนกันนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ถามนะครับหลังจากอัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้
แบรนด์นี้ไปแล้วนะครับ แบรนด์นี้ไปแล้วนะครับด้านในนะครับ
อ่า ด้านในค่ะด้านในก็จะเป็นเหมือนด้านหน้าร้านเมื่อสักครู่นี้คล้ายกันแต่เพียงแต่คันนี้เนี่ยคือเป็นตัว
อ๋อนะครับ
Lamborghini เพียงแต่คันนี้ เห็นตะเกียบด้านหน้าไหมคะไม่มีโช้ค
อ๋อเนี่ยนะครับ
ไม่มีไม่มีโช้คหน้าแต่มีโช้คหลัง
นะครับข้างหลังนะครับมีโชค
ใช่ค่ะตัวโช้คนี้สามารถปรับระดับความนิ่มนวลได้ใช้มือปรับได้เลยตรงจุดนี้นะคะ
อ๋อ นะครับครับผม
เกียร์ชิมาโน่
ครับผม
เป็นตัวนี้ไม่ใช่เฟรมอลูนะคะตัวนี้เป็นเฟรมเหล็ก
เฟรมเหล็กเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับ
อ่าเนี่ยรอยเชื่อมมันจะเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเป็นเฟรมเหล็กใช่ค่ะ
นะครับก็สังเกตนะครับผม โอเคครับ
หก speed ค่ะ อ่าหก speed
แล้วก็จะมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวขอขยับจักรยานสักครู่เดียว ต่อมาค่ะ อ่ะอันนี้อยากจะให้ลูกค้าเห็นบางครั้งเข้ามาในร้านมันจะละลานตาใช่ไหมคะ
อืม
ที่ลองดู จะให้ดูทรงเฟรมของมัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ครับ
ถ้าลูกค้าตอนนี้เรากำลังเจาะกลุ่ม เมื่อกี้สักครู่เมื่อสักครู่นี้เป็นเฟรมเหล็กเนาะ
ครับผม
หลังจากนี้ไปเราจะพูดถึงจักรยานเฟรมอลูมิเนียมแล้ว
ครับ
สำหรับท่าน ที่ต้องการน้ำหนักเบาๆหรือต้องการเอานำจักรยานไปปั่นนอกสถานที่ไปทะเล
ครับผม
ไปอุทยานเสาร์อาทิตย์ไปกับครอบครัวปั่นกับลูก อ่าแล้วก็ต้องมีน้ำหนักเบา
ครับผมอันนี้อันนี้คือตอบโจทย์นะครับ
ๆอ่าตอบโจทย์ก็คืออลูมิเนียมสนิมไม่ขึ้นใช้ไปเลยค่ะยี่สิบปี ตัวข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นแบรนด์ Doppelganger ลักษณะพิเศษคือเฟรมจะเป็นท่อคู่ขนาน
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูท่อคู่นะครับ
เฟรมโค้งลักษณะนี้เป็นทรงสปอร์ต
นี่นะครับ
คล่องตัวน้ำหนักเบาส่วนใหญ่แล้วทางร้านเนี่ยก็จะมีน้องๆหนูๆวัยประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยจะได้แบรนด์นี้ไป
อืม
เพราะน้ำหนักเบาเด็กเขาจะ control ได้ดี
น้ำหนักเบาแล้วก็ อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวขอดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ
อ่าเชิญค่ะ
นี่นะครับผม
ข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นจะมีสีส้ม
แล้วก็สีขาวนะครับ
สีขาว สีขาวดำสามคันนี้เป็น Doppelganger ทั้งหมด พับได้นะคะ
นะครับครับผม
แล้วก็ส่วนคันขาวดำเนี้ยจะเห็นว่าตัวล้อเนี่ยจะแตกต่างหน่อยนึงนะคะ
อืมล้อล้อล้อจะไม่เหมือนกันนะครับ
ดอกใหญ่ อ่าแฮนด์ก็จะยกสูงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะคือเหมือนแบบ เสือภูเขานิดๆก็ได้สำหรับ
อ๋อครับผม
น้องผู้ชายที่ต้องความความแบบสนุกสนานมากขึ้น
อืมครับผม
ลุยๆหน่อยก็จะมาดูเป็นคันนี้ก็ได้ค่ะ
ลุย ครับผมอันนี้นะครับ
ถัดไปจะเห็นว่าวิวัฒนาการของมันเฟรมจะเป็นทรงลักษณะเดียว curve โค้งเหมือนกันเห็นไหมคะ
ครับผมก็คือ
มันมันเป็นทรงสปอร์ต
โค้งโค้งเลยนะครับตัวนี้นะครับ
เห็นไหมเห็นความ curve ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับโค้ง
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ Audi สีแดงอลูมิเนียม นะคะ
ครับผม
สวยงาม ถัดไปก็จะเป็นแบรนด์ Vossen เหมือนคันหน้าร้าน
ครับผม
คันนี้นี่ แฟนเพจของพี่ โพสเพิ่งโทรมา confirm เมื่อสักครู่สดๆร้อนๆเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้อันนี้คือจองคันนี้แล้วนะครับผมจองจองคันนี้นะครับ
จองเมื่อสักครู่ ต่อหน้าพี่พศเลย
<laughs> ครับผม
ก็ต้องขอบพระคุณทางช่องคุณพจน์
ครับผม
คนยโสมากๆเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้องดูฝั่งนี้หน่อยนะครับนี่นะครับ
ค่ะคันนี้เลยนะคะ
คันนี้เลยนะครับลูกค้าจอง
ลูกค้ามาจากชลบุรี
นะครับลูกค้าจากชลบุรีนะครับก็คือสนใจรุ่นนี้เลยนะครับผม
ใช่ เมื่อสักครู่เพิ่งจองกันสดๆร้อนๆกำลังถ่ายเลยค่ะ
ครับ ครับผมแล้วต่อไปตรงไหนครับ
ถัดเข้ามาก็จะเป็นยังอยู่ในกลุ่มของอลูมิเนียม คันแรกที่พี่เห็นขาวขาวม่วงเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมล้อสิบแปด สำหรับคุณหนูหนูหรือคุณผู้หญิง ที่ไม่ต้องการรถที่สูงมากคันนี้จะเห็นว่าล้อสิบแปด
ครับผม
ดูมุมนี้จะเห็นความต่างสีส้มจะเป็นล้อยี่สิบเห็นไหมคะวงล้อจะเล็กกว่า
อ๋อก็คือความความใหญ่ความเล็กจะต่างกันนะครับนี่นะครับ
อ่าวงล้อเล็กกว่าก็จะความตัดความสูงจะต่ำลงมาสักสองนิ้ว
อ๋อ
อ่าสำหรับเด็กๆที่ยืนยืนไม่ถึงก็พิจารณาล้อสิบแปดก็ได้นะคะ
นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับครับผม
ถัดมาเนี่ย
สีส้ม
ยังอยู่ที่อลูคันสีส้มเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้ค่ะ คันสีส้มเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ Panasonic
โอ้โหแบรนด์นี้นะครับนี่นะครับ
คันนี้ขับแบบแน่นมาก คือ
สีสดมากเลยนะตัวนี้
ใช่ค่ะความรู้สึกในการขี่นะคะจะแน่น น่าขี่ แล้วก็น่าใช้ คันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่มีดุมปั่นไฟให้
อ๋อนี่นะครับ
นี่นะคะ มีดุมปั่นไฟให้
อ๋อก็คือไฟจะขึ้นจากดุมตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ ไฟ จะเป็นตัวที่ เวลาเราปั่นแล้วไฟจะติด
อ๋อนี่นะครับ
อยากดูไหมคะเดี๋ยวแม่ค้าปั่นให้ดู
อ๋อลอง
<laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อยกยกยกขึ้นนะครับหรือว่าไง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้แม่ค้าปั่นให้ดูนิดนึง
ปั่นล้อ
ปั่นมันจะมีแสงบอกเลยใช่ไหมครับโอ้นี่ไง
เดี๋ยวนะคะ
นี่ไงอ๋อเห็นเห็นเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับอ๋อเวลาปั่นปุ๊บก็คือจะมีไฟตรงนี้เลยนะครับ
อืมแบบนี้นะคะ
ครับผม
เบาะก็นั่งสบายเป็นเบาะสปริง เต็มก้นไม่เจ็บแบบนี้ค่ะ
นี่นะครับ
เบาะสปริง
ครับผมมีสปริงนะครับ
ค่ะ
สายพลุงพลังนิดนึงนะครับต้องขออภัย
ถัดมาก็ด้านในเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยก็ก็จะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็ ไอ ซี ซี มีโช้คคู่หน้า แล้วก็มีโช้คหลังนะคะ อ่า ถัดมาคันขาวถัดไปก็เป็น Cadillac พับได้ยังพับได้อยู่ Cadillac คันนี้พิเศษตรงที่ว่าแฮนด์มันเนี่ยสามารถสไลด์ปรับสูงต่ำได้
อ๋อครับผม
แต่อยากจะเปลี่ยนก้านแฮนด์เนี่ยก็ก็สามารถเปลี่ยนได้
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเบามาก มีลูกค้าบางท่านเหมือนกันที่ต้องการจักรยานแล้วเขาจำเป็นต้องขึ้นสะพานลอยอะค่ะ
อ๋อก็คือต้องการยกข้ามสะพานลอยอย่างนี้นะครับ
อ่ะเขาก็ ใช่ค่ะเขาก็จะมาดูประเภทนี้มันจะน้ำหนักเบา
สามารถยกข้ามสะพานลอยได้โดยไม่หนักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างสองคันนั้นนะคะก็เอ่อเป็นอลูเหมือนกันแต่พับไม่ได้
อ๋อครับ
มีความเป็นวินเทจคันในสุดนะคะจะเห็นสังเกตที่แฮนด์จะเป็นโค้งเห็นไหมคะ
นี่นะครับ
โค้งอ่า
ครับผม
ก็จะมีความเป็นวินเทจ
ตรงนี้นะครับตรงแฮนด์นะครับผม
ค่ะคลาสสิกแล้วค่ะตัวนี้
สวยนะครับสวยมากคลาสสิกมากเลยนะครับ
ทีนี้ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นจักรยานแม่บ้าน
อันนี้คือเหมือนไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ก็ลูกค้าทางร้านที่ใช้เนี่ยมีหลายประเภทก็จะเป็น
อืม
คุณผู้หญิงที่มีลูกน้อย
ครับ
อยากจะซื้อไปปั่นในหมู่บ้านให้ลูกเล็กๆรับลมท่านก็จะซื้อไปแล้วก็ไปใส่ที่นั่งเบบี
<laughs> อ๋อก็คือใส่ด้านหน้านะครับใส่ด้านหน้านะครับ
อ่า ใช่ค่ะจะไปใส่เบบีอ่ะแบบที่นั่งกับน้องๆได้
ครับครับผม
แล้วเขาก็จะผ่านพาลูกเขารับลมตอนเย็นๆในหมู่บ้านก็มี
อืม <laughs> อัน
หรือจะผู้สูงอายุหน่อย
อ๋อครับ
ที่ต้องการออกกำลังกาย
แล้วก็มีตะกร้าใส่ของด้านหน้าเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะผู้สูงอายุที่ต้องการออกกำลังกายแล้วก็รถไม่หนักมากก็จะพิจารณาเป็นคันนี้เพราะคันนี้เนี่ยจักรยานแม่บ้านที่ทางที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยนะคะจะเป็นล้อยี่ขนาดล้อยี่สิบสี่เฟรมเป็นอลูมิเนียม
เป็นอลู
น้ำหนักเบา
ก็น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบา
ดังนั้นผู้สูงอายุหรือคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถ control ได้ดี
อืม
ระยะจะไม่สูงมาก
ครับผม
สามารถยืนถึงได้แล้วประคองได้อย่างสบาย
เดี๋ยวดูเบาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะดังนั้นคันแบบนี้จะได้รับความนิยมจากคุณผู้หญิงเยอะเลย
ครับผมอันนี้ก็คือกลุ่มกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมแล้วกันนะครับครอบคลุมเยอะเลย
ค่ะ แล้วที่เราเห็นอยู่เนี่ย เราเราจะแถมตะกร้าสแตนเลสอย่างดีให้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับผม
เราแถมแล้วเราติดตั้งให้เรียบร้อยเลย
ก็คือตัวที่ไม่มีก็คือจะจะให้เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อครับ
ให้เหมือนกันค่ะพอดีร้านเราเล็กมากเราเราใส่ตะกร้าทุกคันไม่ได้มันเก็บไม่ได้
อ๋อ ครับผมก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อก็คือมีตะกร้าให้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีไฟเราก็ติดตั้งไฟให้
นี่ ติดใจตั้งไฟ
อย่างคันนี้ค่ะคันนี้จะเห็นว่าล้อไม่มีดุมปั่นไฟ
อ๋อ
แต่เราก็จะใส่ไฟที่เวลาใช้อะเรากดอย่างเงี้ยค่ะไฟที่เวลาลูกค้าปั่นไฟก็จะติด
สามารถปั่นปั่นกันล้อล้อ
ถ้าไม่ใช้เราก็ยกขึ้น
นี่นะครับ ครับผมอ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ
อย่างข้างในคันสีฟ้าก็จะมีดุมปั่นไฟเราก็จะให้ไฟอีกประเภทหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือมีดุมอยู่ข้างล่างนะครับ
อ่า ใช่
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมให้ดู นี่นะครับ
แบบนี้ค่ะเราก็จะติดไฟให้เหมือนเหมือนคันสีเทาข้างในอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับผมอ๋อตัว นี่นะครับผม
ก็แต่งตัวให้เสร็จเลยค่ะให้ตะกร้าให้ไฟเรียบร้อยพร้อมใช้
เรียกว่าเรียกว่าแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม
ตะกร้าสแตนเลสแวววาวอย่างดี
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับอันนี้คือกลุ่มของแม่บ้านนะครับผม
แม่บ้าน ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จริงๆแล้วอ่ะไซส์เนี่ยค่อนข้างหายากแล้วเป็นเฟรมอลูมิเนียมด้วยก็มาหาที่เราได้
อ๋อ ครับผม
คัดเกรดแล้วนะคะเฟรมสวยสภาพดี
อืม ครับผม
ถัดมาก็
ตัวไหนครับ
มาดูตัวไฮบริดนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมหมุนก่อนแป๊บนึงนะครับ
ไฮบริดสามตัวนี้คลิปที่แล้วมีพูดถึงนะคะก็ให้ชมอีกสักรอบหนึ่ง
ครับผมนี่
ก็จะเป็นตัวเมรินดาสีขาว โมเมนตัมสองคันนี้โมเมนตัมมีสองสีสีขาวกับสีดำ
สีขาวกับสีดำนะครับ
ทั้งสามคันนี้เป็นแบรนด์ของไต้หวัน จักรยานแบรนด์ไต้หวันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรยานที่ดีนะคะ
ครับผม
อ่าเป็นล้อบางเราก็เรียกจักรยานไฮบริด ตัวนี้
ล้อบางแล้วล้อใหญ่เลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นท่านลูกค้าที่คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่มีความสนใจ ทางร้านเราก็มีก็ติดต่อเข้ามาได้
ครับผมอันนี้ของไต้หวันนะครับ
นะคะ ค่ะถัดมานะคะ มาดูตัวมินิ มินิตอนนี้กำลัง in trend นะคะ
นี่นะครับตัวมินินะครับผมสี
มินิตัวนี้เนี่ย
น่ารักน่ารักเลยเนี่ย
เรามีอยู่ มันจะเป็นล้อขาวล้อหน้าขาวหลังเขียว
อ๋อนี่ครับขอบขอบขอบนะครับเขียว
ค่ะ ล้อขาวหลังแดง
ขอบแดงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ
ขอบแดง ค่ะ
อันนี้ฝั่งนี้เขียวนะครับ
ตัวนี้เนี่ย เอ่อได้ได้เขาเรียกไงดีมีความน่ารักวินเทจ สำหรับสายคาเฟ่ ปั่นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ปั่นดีมากนะคะคันนี้เนี่ยล้อเนี่ย จะเป็นอลูมิเนียมสองชั้นมีความแข็งแรงมากนะคะแล้วก็สามารถปลดล้อเร็วได้
อ๋อ
ตัวนี้ สี่พัน ต้นๆนะคะไม่แพง
ครับผมอ๋อ อันนี้นะครับ
แล้วก็ดูความต่างนะคะ อย่างคันนี้เนี่ย ตัวคอของมันจะเป็นคอเล็กใช่ไหมคะ
อันนี้คอเล็กนะครับ
ตัวนี้คอใหญ่แล้ว
อ๋ออันนี้คอใหญ่นะครับอ๋อแตกต่างกับตรงนี้นะครับผม
เห็นไหมคะ ใช่ คอใหญ่แล้วเห็นไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าและ
อืม
ราคาใกล้เคียงกันหมด
แตกต่างกันก็ประมาณ
อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้า
อ๋อ
นะคะ
ครับผม
อ่า
อ๋ออันนี้
ถัดมาก็จะเป็นอ่า
เดี๋ยวเดินไปเลยครับเดินนำหน้าไป
ตัว จักรยานเสือภูเขา
อันนี้เป็นแนวเป็นแนวแบบเสือภูเขาเนาะ
เสือภูเขา อ่าหรือ Mountain Bike หน้าสุดเนี่ยจะเป็นตัว จะเป็นตัว Dahon นะคะ
นี่นะครับ Dahon นะครับ
Dahon เสือภูเขา บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว บางท่านอาจจะอุ๊ย Dahon มีเสือภูเขาด้วยเหรอ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ Dahon ตัวนี้เป็นรุ่นของ Espresso นะคะ สามารถพับได้
เนี่ยนะครับ
ดีไซน์ ยู เอส เอ นี่เนาะ วัสดุนะคะ ตัวนี้เป็น High Ten นะคะ เป็นเหล็กที่มีความยืดหยุ่นได้ดี
อ๋อ
นะคะ เวลาปั่นแล้วเนี่ย ไม่ไม่มันจะมีแรง soft แรงกระแทกได้ดียืดหยุ่นตัวได้ดีไม่กระด้าง
อ๋อหมายถึงอ๋อแรงแรงยืดหยุ่นได้ดี ครับผม
นะคะ มีความแข็งแรง สำหรับท่านที่ชอบล้อขนาด ยี่สิบหก แล้วต้องการเคลื่อนที่ได้ก็พิจารณาคันนี้ได้
ครับผม
นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Lamborghini ตัวนี้ไม่ไม่มีโช้คไม่ ไม่มีโช้ค มีจานหน้าสามจาน
ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ จานหน้าสามจาน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังให้ ด้านหลังก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก speed
ครับผม
หกสามยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่ speed หกสามสิบแปดเอาขออภัย แม่ค้าอากาศร้อน
แม่ค้าอากาศร้อนแม่ค้าคำนวณเลขผิดนะครับ
คำนวณผิด อ่าหกสามสิบแปดสิบแปด
สิบแปด
speed ขออภัยค่ะขออภัย
สิบแปด speed นะครับผม
อ่า shifter ก็จะมีซ้ายขวาเป็นของชิมาโน่
นะ
นี่ค่ะ ซ้ายขวา
ครับผมอันนี้นะครับ
ค่ะ สีดำ
สีดำนะครับผมตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แรงเลย ถัดไปก็โตโยต้าสีแดง ตัวนี้เฟรมเป็นอลูมิเนียม
นี่นะครับ โตโยต้านะครับผมตัวนี้ครับ
ค่ะอลูมิเนียม รอยเชื่อมใหญ่ๆอย่างนี้ เฟรมอลูมิเนียมโตโยต้าตัวนี้จะบอกคลาสสิกก็ได้นะ โลโก้มันคลาสสิกแหละ
โลโก้ใหญ่เลยนะครับตัวนี้โตโยต้า
ค่ะเอ่อ มีโช้คคู่หน้า แล้วก็มีโช้คหลังด้วยนะคะ มีจานหน้าสามใบ แล้วก็จานหลังเดี๋ยวแม่ค้าดูให้ค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดจานหลังเจ็ดจานหน้าสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด speed
ครับผม
คันนี้ปั่นดีค่ะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ทางร้านเนี่ยเปลี่ยนยางนอกยางในหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเอ่อทางร้าน service ให้เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะถ้ามาสภาพไม่ดีเลยเนี่ยร้านจะเปลี่ยนให้เลย
ครับผม อ๋อนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้อง request เลยเปลี่ยนให้เลยแต่ถ้าสภาพแบบว่าใช้ได้เราก็ขายตามสภาพนะคะ
ครับ ครับผมครับอันนี้ก็คือเอ่อเป็นเกี่ยวกับเอ่อเหมือนเหมือนเสือภูเขานะครับ
ประมาณนี้ ค่ะ
แนวแนวแนวปั่นเสือภูเขานะครับ
พับได้
ครับผม
ดูนะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเอ่อ
อ่ะไปดูกลุ่มที่หลายท่านสนใจมากๆเลย request มากๆระวังค่ะระวังค่ะอ่ะก็จะเป็นกลุ่มของแบรนด์ DAHON เป็นแบรนด์ยอดนิยม
นี่นะครับ
นะคะเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลย
แบรนด์ DAHON นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขึ้นหัวข้อตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ อย่างคันนี้ค่ะอย่างคันนี้ค่ะทางร้านเนี่ยสิ่งที่คันนี้เป็น DAHON Speed นะคะล้ออลูมิเนียมสองชั้นนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยร้านเปลี่ยนยางให้
อ๋อยางเปลี่ยน
คือแต่งให้มันหล่อขึ้น
อ๋อครับผม
คือสภาพยางที่มาเนี่ยมันมันไม่โอเคละ
อืม
เราเปลี่ยนให้เลยเราเปลี่ยนยางอย่างดีเนี่ยค่ะของไต้หวันยางเคนด้าแล้วเราเปลี่ยนให้
ครับผม
แล้วเราก็เปลี่ยนหลายจุดจะว่ายังไงดีอย่างแฮนด์เนี่ยปลอกแฮนด์เราก็เปลี่ยนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวคันนี้มีลูกค้าที่ confirm มาแล้วนะคะเราจะเปลี่ยน shifter ให้ลูกค้าด้วย
อืมนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Dahon Metro
เดี๋ยว
คันสีส้ม
เมโท
บังโคลนอลูมิเนียมนะคะตัวคอสามารถสไลด์ปรับขึ้นลงได้ shifter เกียร์กดใช้วิธีกดเอา
ครับผม
นะคะ
DAHON นะครับ
ค่ะถัดไปก็จะเป็นแบรนด์ DAHON แต่เป็นรุ่น Impulse
เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นนิดนึงนะครับนี่นี่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยมีตะแกรงหลังด้วยนะคะทางร้านก็แต่งให้ให้สวยขึ้นเดิมไม่มีหรอกทางร้านก็ไปเอาของ
อ๋อ แต่ง
Dahon เนี่ยมือสองมาแต่งให้ให้หล่อขึ้นสวยขึ้นคลาสสิกขึ้น
ครับผม ให้หล่อขึ้นสวยขึ้นนะครับ
แล้วก็แฮนด์ตัวนี้จะเป็นแฮนด์ที่คลาสสิกแล้วนะคะลักษณะแฮนด์เห็นไหมคะคลาสสิกแล้วก็ขึ้นอยู่ความชอบของลูกค้าอีกค่ะ
ครับผม
เมโทรเนี่ยเรามีอยู่เมื่อสักครู่สีส้มเนาะเรามีอยู่สามคันตอนนี้สีส้มสีแดง
สีแดงนะครับผม
สีฟ้า
สีฟ้านะครับเมโทรนะครับนี่นะครับผม
ค่ะ ทั้งสามคันสามารถสไลด์ปรับแฮนด์ขึ้นลงได้
ก็คือปรับปรับโต๊ะปรับแฮนด์ได้นะครับ
ค่ะปรับแฮนด์ขึ้นลงได้
นี่นะครับ คือยกสูงยกต่ำได้นะครับตรงนี้นะครับ
ปรับแฮนด์ขึ้นลงได้ใช่ค่ะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวรุ่น เอส ยู วี ดี หก เป็นเฟรมเหล็ก
DAHON นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นนิดนึงนะครับ
สีขาว
นี่นะครับผมสีขาวนะครับ
ค่ะ ก็แฮนด์ก็ปรับระดับขึ้นลงได้เช่นกันค่ะ
ครับผม
ก็ ประมาณนี้ทีนี้ อ่า มีปุ่มนี้อันนี้ให้ดูก็ได้ค่ะแม่ค้าเก็บเอง
อ๋อ
สำหรับคันที่
เดี๋ยว
เอ่อเขาเรียกว่ามันน่ารักดีเราเลยเก็บ
แม่ค้าเก็บเองนะคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้า
เก็บเก็บเพราะความน่ารัก
อ๋อ <laughs> แม่ค้าอยากโชว์นะ
หมายถึงว่าให้ให้ดู
เดี๋ยวยก
ก็จะมีของคันนี้นะคะ
นี่นะครับความน่ารักนะครับคันนี้นะ
อ่า คันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Maserati
นี่นะครับ
เป็นอลูมิเนียม
สวยมากเลยนะ
คันนี้ล้อล้อสิบหก
ครับ
นะคะเกียร์เดี๋ยวนะคะสาม เจ็ด speed
ครับผม
เกียร์ชิมาโน่เจ็ด speed ค่ะ อ่าล้ออลูมิเนียมสองชั้นขอบแดง
นี่นะครับอันนี้อันนี้แม่ค้าเก็บเองเลยใช่ไหมครับ
เก็บเอง เก็บเองค่ะแฮนด์ปรับระดับได้
นี่นะครับ
ตัวจับเนี่ยเราก็ซื้อมาแต่งให้มันสวยงามมากขึ้น
อ๋อก็คือปรับปรุงให้มันสวยขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน
ครับผม ครับผม
ท่านที่ชอบจักรยานก็สนุกในการแต่ง เราก็แต่งตามที่
<laughs>
กำลังเราไหว
คือ พูดง่ายๆก็คือคันไหนที่สภาพยังไม่ดีแล้วก็มาปรับแต่งให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคันนี้ก็จะเป็น Fiat ห้าร้อย
เนี่ยนะครับเฟียสนะครับ
Fiat ห้าร้อย
ครับผม
ส่วนตัวมีความชอบรถ Fiat
อ๋อ
อ่าคันนี้ก็น่ารักค่ะคันนี้ก็มีเกียร์เหมือนกัน
เนี่ยนะ คันนี้นะ คันนี้น่ารักนะครับผม
อ่า
คันนี้แม่ค้าก็เก็บเองเหรอครับ
เก็บค่ะ
นี่นะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็
คือ
ก็ลองมาถามดูที่ร้านก็ได้นะคะ
ครับผมก็คือบางทีเอ่อไม่เข้าใจเรื่องจักรยานก็โทรมาปรึกษาได้เนาะ
ได้ค่ะวิธีการเลือกซื้อ
ครับผมก็คือ ครับผม
ยังไงเราแนะนำอย่างคัน
เราก็จะได้รับคำแนะนำดีๆจากแม่ค้านะครับ
ค่ะอย่างคันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะเป็นปโย
โอ้นี่
คันนี้ก็เป็นอีกคันที่เขาเก็บกันแล้วค่ะ
เปอร์โยนะครับ
ทางร้านตอนนี้มีอยู่สามคันมีสีฟ้าพาสเทลแล้วสีส้มด้านหลังจะมีตะแกรง
เนี่ยนะครับ
ค่ะ คันนี้เป็นอลูมิเนียมแต่เบาพิเศษ
อ๋อ
เบามากเป็นล้อสิบหก คันนี้ก็ถ้าคอเล่นจักรยานวินเทจเขาก็เก็บกันแล้วอะค่ะ
ครับผมมีสาม
ละทางร้านก็ไปล่ามาเหมือนกัน
สามคันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับสวยสวยนะครับอันนี้นะครับ
ก็ อาจจะไม่สุดยอดสำหรับบางท่าน แต่ว่า
<laughs>
เราพอดีเปิดตู้มาเราเจอสวยๆเราก็เก็บประมาณนี้
แล้วชอบเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อครับผม
แต่สำหรับบางท่านที่เขาเล่นจักรยานเขาก็จะอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้เขามี
<laughs>
คือแล้วแต่คนเขาเรียกว่ายังไงดีอะ คนที่ชอบจักรยานมันไม่มีวันจบหรอก
เออ อ๋อ
บางคนเขาก็มีความหลงใหลจักรยานมือสองบางครั้งมันก็มี story ของมันอะนะคะ
อ๋อครับผม
อ่า
มันก็
แล้วก็ บางคนก็เล่นในจักรยานในหลายหลากหลายรูปแบบบางท่านก็
ครับ
ปั่นระยะยาว touring เข้าแก๊งบางท่านก็ปั่นออกกำลังกาย
อ๋อ ครับผม ครับผม
แต่ละรุ่นก็แตกต่างกันออกไปนวัตกรรมจักรยานแต่ละรุ่นก็สูงต่ำแตกต่างกันออกไป
อืม ก็จะเหมือนการสะสมนะครับใช่ไหม ประมาณนั้นไหมเหมือนกัน
เอ่อ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านว่า
อ๋อครับ
โจทย์ของเขานั้นเนี่ยเขาต้องการจักรยานไปปั่นในลักษณะไหน
อ๋อครับผม
แต่ทางร้านเราเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะเป็นลักษณะครอบครัว
อืม
อ่าคุณหนูหนู
อืม
เด็กๆอ่าแล้วก็
ครับผม
เขาเรียกว่า ผู้สูงอายุ
อ๋อครับผมครับ
นะคะของทางร้านจะเป็นกลุ่มนี้
กลุ่มนี้นะครับ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรยานที่ปั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในหมู่บ้าน
ครับ ครับผม
บางท่านก็นำไปปั่นไปที่ทำงานระยะสั้นๆ
อืม
บางท่านก็ขอเอาไป drop ไว้หน้าหมู่บ้านแล้วต่อรถ
อ๋อ
ก็ไม่ต้องซื้อแพงมาก
อ๋อครับ
อ่า ตากแดดตากฝนได้
อ๋อครับผม
เวลามาเนี่ยเราก็จะถามว่า ท่านไหนเป็นผู้ใช้
อืม
แล้วก็โจทย์ของท่านคืออะไร
ครับผม
แล้วเราก็จะค่อยๆแนะนำให้ข้อมูลลูกค้า
ครับผม
จนลูกค้าเข้าใจ เขาก็จะเริ่มเลือกดีไซน์แล้ว
ครับ
อ่าว่าของเขาเหมาะลักษณะไหน
อืม
จนเป็นที่พอใจแล้วเขาก็รับกลับบ้านประมาณนี้ค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ทางร้านเราก็จะเน้นในเรื่องของก่อนส่งมอบ เราจะ full service สามารถปั่นได้เลย
อืม
นะคะ ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วก็ เวลาเวลาซื้อของมือสองเราไม่มีรับประกันอยู่แล้วแต่เวลาลูกค้ารับไปเนี่ยภายในเจ็ดวันถ้ามีปัญหาส่วนใหญ่แล้วจะพิจารณาแล้วก็
ครับ
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร
อ๋อนะครับ
อ่า ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือคำแนะนำที่ดีนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับวันนี้ละเอียดมากนะครับอาจจะต้องเป็นสองเป็นสองเอ่อ อี พี นะครับเพราะว่ายาวเหลือเกินเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเผื่อเพื่อลงคลิปเดียวได้ก็จะลงโอเค
ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาทางร้านได้นะคะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับน้องเนยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ